อยากครับ คุณดูกลับมาแล้วครับผมขอโทษเรื่องที่แม่ผมด้วยนะคะพอดีว่า ต้องขออภัยเรื่องพ่อแม่ผมด้วย นะต้องขออภัยเรื่องพ่อแม่นะอ่ะผมขออนุญาตจะคุยเรื่องการต่อของพี่ไนท์พี่แพนกันต่อนะครับ มา อันนี้ช่วงนี้เป็นช่วงต่อไปนะครับช่วงพูดคุยเล่นๆกันไป สวัสดีครับน้องกรณ์นะครับ เอ้ยไม่เจอพี่ตั้งนาน กรอไม่เจอตั้งนานเลย เอ้าคุณกรอมาไง อุ้ย เจ็บ ขอสวัสดีครับทุกคน น้องไบร์ทสวัสดี อัศวินเป็นอะไรหรอ เปล่าครับ เออมาคุยกันต่อเลยทุกคนมาคุยกันต่อมาคุยกันต่อแชร์กันหน่อยแชร์กันหน่อย สู้ๆอ๋อเรื่องเท้าเหรอ โอเคหายไป อัศวินหายไปนานเลยใช่หายไปแล้วมาแล้ว มาแล้วครับครับน้องมุกอ่ะขอคุยเรื่องต่อไปกันต่อเลยนะครับคือ เรื่องที่ จะให้ตัดสินใจกันก่อนว่าจะให้พี่ไนท์กับพี่แพนให้คุยหน่อย ขออภัยเรื่องหมาด้วยโอเค น้องๆครับตอนนี้ผู้ชมนะครับเหลือผู้ชม4คนแล้ววันนี้น้องๆให้ทุกคนช่วยโหวตกันหน่อยว่าจะให้พี่อัศวินจะคุยเคลียร์เรื่องนี้อ่ะ เรื่องเราจะมีทั้งหมด2แบบให้ผู้ชมเลือกนะแบบที่1อ่ะจะให้พี่อัศวินจะคุยกับพี่ไนท์กับพี่แพนอ่ะเคลียร์เรื่องนี้กัน เรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นยังไง แบบที่2นะหรือจะให้พี่อัศวินคุยกับพี่ไนท์ก่อนแล้วต่อด้วยก็จะคุยกับพี่แพนว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไง อ่ะ อันนี้ขอแบบประเด็นกันนะน้องๆอันนี้ขอแบบประเด็นกันนะ อ่ะน้องๆช่วยโหวตกันหน่อยอ่ะช่วยคนต้องโหวตมาเลยแล้วเราจะเริ่มแบบที่1กับแบบที่2อ่ะมาแล้วมาแล้วใครมาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีครับ มา เราขอว่า ผมให้น้องๆโหวตกันอีกครั้งนะครับแบบที่1จะให้พี่อัศวินจะคุยกับพี่ไนท์พี่แพนเคลียร์กันเรื่องที่เลิกกัน เรื่องที่แฟนเป็นเลิกเป็นแฟนของไนท์อ่ะนั่นแหละนะครับแบบที่2จะให้พี่อัศวินจะคุยกับพี่ไนท์ก่อนแล้วต่อด้วยของพี่แพนคุยแบบแยกกันเลย เนี้ย ครับ โอเคมีคนโหวต1นะโหวตอย่างเยอะโอ้โห ไม่ต้องกด รัวก็ได้นะต้องกดรัวได้นะแค่กดได้แค่ครั้งหนึ่ง <laughs> อย่ากดรัวเยอะนะพี่เป็นห่วง สาวสมัครหนึ่งคนที่จะขอคุยอยู่เลย หนูอยากคุยเล่นกับพี่ได้ไหมคะ ได้ครับขึ้นมาได้เลยน้อง
ครับ
ถ้าน้องอยากจะคุยเล่นก็ขึ้นมาได้เลย
ก็คือ พี่นายกับพี่แพนนะครับเขา ทะเลาะกันใช่ไหมครับ
นะ แล้วคุยอ่ะเรื่องราวนี้เป็นไงต่ออ่ะ
เพราะว่าพี่นายกับพี่แพนเข้ากันไม่ได้ครับ
ฮะ ทำไมเข้ากันไม่ได้อ่ะ ทำไม
คือ
ทำไมเข้ากันไม่ได้อะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวให้เพื่อนผม ให้เพื่อนผมมา
เออไม่ต้องขนาด
ให้เพื่อนผมมาพูดได้ไหมครับ เพื่อนผม
ได้ครับได้ครับนั้นบอกเพื่อนรีบมา
เพราะว่าเพื่อนผมแบบรู้เรื่องมากกว่าผมครับ
นะ อ๋อเอาได้ครับได้เอานี้ระหว่างรอที่เพื่อนมาเอานี้เดี๋ยวให้คนอื่นคุยเรื่องต่อได้ไหมให้คนอื่นคุยเล่นนะ
ครับ นะครับ
อ่ะ
เดี๋ยวให้เพื่อนผม
แล้ว
ให้เพื่อนผมขึ้นมาเลยครับ
อะไรนะครับ
ให้เพื่อนผมขึ้นไลฟ์มาเลยก็ได้ครับ
ได้เลยครับมาให้ชวนเพื่อนมาเลยครับเดี๋ยวระหว่างรอที่นี้ขออนุญาตต่อคิวทีละคนนะให้บอกเรื่องราวของพี่ไนท์พี่ไพรอนมันต้องเลิกกันนะ ขออนุญาตน้องปิดไมค์นิดนึงหน่อยนะครับ ต่อไปให้น้องๆขอขึ้นครับน้องๆสวัสดีครับน้องนก
สวัสดีค่ะ
น้องนกเป็น FC ใครเอ่ย
หนูชอบดูพี่อัศวินมากเลยอ่ะ
อุ้ยจริงเหรอจริงเหรอ
ที่ คือหนูอยากรู้ว่าพี่อัศวินอ่ะ คือก่อนหน้าเนี้ย คือก่อนที่พี่จะมาเป็นอัศวินพี่ทำอะไรมาบ้างเหรอคะ
อย่างเช่นพี่เล่น Roblox ครับพี่ดู YouTube แล้วก็พี่ไลฟ์สดตลอดทุกปีเลย
เหมือนหนูเลยแต่ว่าหนูชอบเรียนหนังสือด้วยค่ะหนูชอบเรียนกับ ครูจุนพี่รู้จักครูจุนไหม
เคยรู้จักแค่พี่โอจูกับพี่แก๊สแอดทูครับ เรื่องเกี่ยวกฎหมาย
อ๋อ พี่อยู่
เออ
พี่พูดต่อเลยค่ะ
ใช่ นั้นน้องขอบอกเรื่องราวที่พี่ไนท์กับพี่แพนว่าทำไมถึงต้องเลิกกัน อ่ะ รู้ได้ไหมรู้เรื่องหรือเปล่าว่าทำไมถึงต้องให้พี่ไนท์พี่แพนต้องเลิกกัน
และรู้ค่ะรู้ค่ะ
ไหนบอกเรื่องราวมาหน่อยดีน้องนก
ก็คือว่า คือตอนนั้นนะคะพี่แฟน มันคือถ้าหนูพูดหนูจะร้องไห้อ่ะ
มันบอกมาเลยครับพี่จะไม่เปิดเผยทุกอย่างในครอบครัวคนดังนี้ครับ ให้บอกเรื่องราวมาเลยครับพี่จะไม่เปิดเผยทุกอย่าง
แต่พี่ไลฟ์อยู่นะครับ
ฮะ
พี่ไลฟ์สดอยู่นะคะมันจะมีคนถ่ายเอาไว้หรือเปล่า
ไม่นะผู้ชมเหลือแค่5 คนเองไม่เป็นไรครับค่อยเอานี้ไม่เป็นไรนั้นให้ค่อยคุยทีหลังแล้วกันครับเพราะว่าอาจจะกลัวทุกคนอาจจะหายรูป นาจะให้คุณน้องคนต่อไปขึ้นมาเลยนะคะ
คุยแล้วก็ได้
ขออนุญาตปิดไมค์นะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับน้อง น้องชื่ออะไรครับ
แป๊บหนึ่งนะคะไมค์เปิดไม่ได้
อ้าวเปิด เปิด เปิดได้เหรอโอเค อ้าวน้องเป็นปัญหานะขอโทษด้วยนะครับ น้องมุกหวัดดี
สวัสดีครับ
น้องมุกน้องมุกบอกเรื่องราวสำหรับพี่ไนท์พี่แพรหน่อยว่าทำไมต้องเลิกกันอืม
คือพี่ไนท์บอกว่าพี่ไนท์ไม่เป็นตัวเองตอนอยู่กับพี่แพนแล้วก็พี่แพนก็แบบ ไม่รู้หนูจะไม่ได้ว่าเป็นยังไงหนูเข้าไปดูไลฟ์อยู่แล้วก็เขาทะเลาะกันเรื่องสักอย่างแล้วก็พี่แพนพี่ไนท์ก็เลยบอกเลิกพี่แพน
อ๋อ ที่เลือกเขาที่บอกเรื่องราวไปก็จะเลิกกันแบบนี้ใช่ไหม
อะไรนะคะ
หมายถึงเรื่องราวว่าถ้าพี่ไนท์อ่ะ เลิกกันใช่ไหมให้พี่แพนอ่ะก็จะพูดยังไงก็พูดไม่ออกแหละอืม
ใช่มัน หนูอยากให้เขาคบกันต่อเพราะเขาเข้ากันได้
อืมใช่พี่ก็เห็นได้ยินกับน้องมุกที่เคยพูดเมื่อกี้แล้วอ่ะ อืม เอาอย่างนี้ น่าจะให้น้องๆทุกคนให้โหวตกันอีกครั้งให้น้องจะให้คุยกับใครนะน้องๆขออนุญาตขึ้นมาจากทางทั้งหมดห้าทั้งสี่คนหน่อยครับมาแล้วคุณใหม่
หวัดดีอัศวิน
ดีจ้ะไอ้ลบ
สวัสดีค่ะ
ลบรูปพี่แพนยัง ทำไมอ่ะอมยิ้ม เราก็ไม่อยากลบอย่างนี้เด็ดขาดหรอกเพราะว่าเราก็วันนี้ผมว่าง
เหรอเป็นอะไรกันเหรอ
พี่แพนไม่เห็นอมยิ้ม สวัสดีครับหลังพัน
เป็นอะไรกันเหรอ
อุ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับเนี่ยคนที่หกอ่ะท้ายสุดอ่ะชื่ออะไรครับ
ชินะครับผม
ฮะ
ชินะครับ
อ๋อนัทอายุนัทอยู่จังหวัดอะไร
ราชบุรีครับ
ราชบุรีโอ้ย ราชบุรีนี่เหรอจะโอ้ยเดียวกันกับจังหวัดเดียวกันกับไหนเลย เออแล้วหนูไป
แล้ว
FC ไทย
หนูก็อยู่ราชบุรีเหมือนกันนะบ้านเกิดอ่ะ
นัดอยู่ อ๋อ ไอซ์ขออนุญาตเงียบก่อนนะครับขอ นะนัดเนาอยู่ นัดอยู่เคยอยู่เป็น FC ของใคร ขอโทษนะเมื่อกี้พูดยาก FC ของใครเอ่ยน้องนัทน้องนัทเป็น FC ของใคร
ไม่รู้ครับผม FC ทั้งคู่อะ
อ๋อโอเค นั้น นัทเคยรู้จักพี่นายไหมกับพี่แพนอ่ะ
รู้ครับรู้ครับ
นั้น น้องนัทรู้ขอบอกเรื่องราวสำหรับเรื่องพี่นายพี่แพนหน่อยได้ไหม เรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไง
อันนี้ผมบอกไม่ถูกอะ
ต้องลบอัศวินพี่เขาไม่คุยกันแล้ว ได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่ไม่รู้พี่จะปรับปรุงนะ
พี่ครับ เพื่อนผมมีเรื่องจะเล่าครับ
อ่ะว่าไงว่าไง
คือว่า เพื่อนหนู หนูมีเพื่อนคนนึงค่ะ คือเพื่อนหนูเขามีแฟนอยู่หนึ่งอัน เพื่อนหนูหนูขอใช้นามสมมุติว่า
หนูก็ไม่ใช่นั้นนะคะ
ผ้าห่มผ้าห่มได้ไหม ชื่อผ้าห่มนะ
ชื่ออะไร
ชื่อผ้าห่มค่ะ
โอ้โห มีชื่อนี้เหรอชื่อผ้าห่ม
อันนี้เป็นนามสมมุติเฉย
อ๋อ แล้วน้องผ้าห่มอยู่จังหวัดอะไรเอ่ยเพื่อนเธอน้องผ้าห่มอยู่จังหวัดอะไรครับ
ๆอยู่จังหวัดพังงาค่ะ
โอ้พังงาไกลเกิน
คือเพื่อนหนู คือวันเนี้ยเพื่อนหนูเขาโทรมาบอกหนูว่าเขาโทรมาบอกว่าเฮ้ยมึงรู้เปล่าว่าแบบ ตอนนี้อ่ะ ครูในโรงเรียนเขาอ่ะโดนตำรวจจับแล้ว
อืม
อัศวินลบรูปยัง
ยังไม่ลบเมื่อกี้ใครเป็นคนบอกมา
ลบเลยพี่เขาไม่ได้คุยกันแล้ว
รู้อยู่รู้อยู่แล้วใครเป็นคนบอกมา
ไม่มีใครบอก
อ๋อ ไม่รู้อ่ะเอา
แต่เขาไม่ได้ให้แต่เขาไม่คุยกันแล้วต้องให้เกียรติกันดีอัศวิน
ดีนะครับ
ฟังก่อนฟังก่อนเราต้องรอให้ทางก่อนดีว่าจะให้ผมอ่ะต้องตัดสินใจตัวเองก่อนว่าไม่ใช่ให้ลบให้ออกจากแก๊งของพี่แพนกันไหม อืม เพราะว่าพี่แพนอ่ะตอนนี้ต้องขอตัดสินใจว่าพี่แพนขอออกจากแก๊งไปแล้วกัน ตั้งแต่วันนี้แต่ไม่รู้พี่จะปรับเปลี่ยนตอนเมื่อไหร่พี่จะทราบเองครับ เข้าใจอยู่อมยิ้มว่าต้องมีการเคลียร์ใจของครอบครัวคนดังด้วยต้องรอการทราบ ประกาศก่อนต้องรอตอนไหนอันนี้แค่ประกาศต้องทราบไว้อยู่ อืม ใช่
อย่าว่าพี่อัศวินเลยครับ เพราะว่าพี่อัศวินเขาก็ไม่รู้ครับ
ใช่ครับใช่ ผู้ชมได้ยินของพี่นายกับพี่แพรนะต้องขอเป็นกำลังใจสำหรับ พูดยังไงก็พูดพี่ก็พูดพี่เข้าใจอ่ะอันนั้นพี่ผมขอร้องไห้จริง อืม ครับ อ้าวน้องไปเลย อ่ะ นั้นเอานี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพี่จะเจอกันในแอป Discord ก่อน ให้น้องๆมาเจอกันในแอป Discord ที
แอปอะไรอ่ะ
ดีดครับ
พี่เหรอครับพี่รู้จักดีไหมครับ
ฮะ
พี่รู้จักดีไหมครับ
ไม่เคยรู้จักครับ นั้นน้องพี่ผมขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะ เดี๋ยวพี่ไว้เจอกัน
เดี๋ยวครับพี่พี่จะไปที่ไหนต่อเหรอครับเดี๋ยวผมจะได้ตาม